Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานนะครับ เป็นหนังสือเล่มล่าสุดของคุณนิ้วกลมนะครับ ที่ออกมาชื่อว่า How to have เอ้ยโทษทีครับ How to Live a Good Life นะครับ ก็รีวิวไปทั้งหมด ยี่สิบ ข้อแล้วนะครับ ผมบอกว่าผมจดไว้ได้ สามสิบเก้า ข้อ เพราะฉะนั้นก็อีกประมาณ สิบเก้า ข้อในตอนวันนี้นะครับ ก็ไม่เสียเวลาเริ่มต้นข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับผมเขียนไว้แล้วก็มาจากคุณนิ้วกลมนะ ไม่ได้ผมคิดเองเขียนเองนะครับ จากหนังสือเล่มนี้คือเรื่องเล็กๆก็สามารถมีคุณค่ากับจิตใจเราได้เช่นเดียวกัน ให้เอา ให้เราเอาใจใส่กับเรื่องเล็กๆแล้วสิ่งนั้นจะกลายเป็นเรื่อง ที่สำคัญขึ้นมาได้จริงๆ คือบางคนเนี่ยคิดว่าแบบนี้ว่าจะมีความสุขเนี่ยนะ จะต้องได้รับรางวัลก้อนใหญ่ ได้ชนะเลิศเหรียญทองโอลิมปิก ได้เป็น ซี อี โอ บริษัท คือถ้าเกิดเราคิดว่าแบบนี้ถึงจะมีความสุขได้แล้วมีความสุขครั้งเดียวเอาให้มันใหญ่ตุ้มเนี่ย ทั้งชีวิตอาจจะมีน้อยครั้งมากนะที่เราจะมีความสุขเพราะเราไปมุ่งเรื่องใหญ่ๆแล้วเรื่องใหญ่ๆไม่ได้ผิดนะ วางแผนระยะยาวอยากได้จบปริญญาเอกได้ศาสตราจารย์รวยร้อยล้านอะไรเงี้ยวางได้แต่ว่าอย่าเอาความสุขไปผูกกับเรื่องนั้นเราเอามาเรื่องเล็กๆยกตัวอย่างเช่นแค่เราได้กินกาแฟตอนเช้าดื่มกาแฟที่เราชอบนะถ้าใครชอบกาแฟนะ ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามีคุณค่ากับจิตใจเราเช่นเดียวกัน แล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้เนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันจะมีความสุขได้ทุกวันแน่นอนมันคงไม่ได้เทียบเท่ากับเรามีเงินร้อยล้านหรือว่าไม่เทียบเท่ากับการที่เรามีมีได้ตำแหน่งสูงขึ้นหรือว่า จีบผู้หญิงแล้วผู้หญิงชอบอะไรเงี้ยมันคงไม่ได้เทียบเท่าแบบนั้นได้แต่ว่าอย่าลืม พวกนี้มันเกิดขึ้นได้ง่ายกว่านะครับ แล้วเชื่อไหมฮะบางอย่างที่เราเอาใจใส่มันเนี่ย เรื่องนั้นนะอาจจะกลายเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตเราได้เลยนะ ถ้าถ้าผมจะยกตัวอย่างผมเนี่ย ผมผมอยากจะยกตัวอย่างทุกครั้งที่ผมพูดถึงอันนี้ก็ก็ก็จะนึกถึงเรื่องพอดแคสต์พอดแคสต์เนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆของชีวิตผมนะตอนแรกตอนแรกคือตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรครับทำขำๆคำว่าขำๆก็คือว่าเห็นคนอื่นเขาทำก็ทำตามบ้างนะครับ แต่พอผมเอาใจใส่กับเรื่องนี้มากขึ้น คือตั้งใจทำมากขึ้นทำมันทุกวันติดกันห้าปี มันกลายเป็นสิ่งสำคัญ อย่างน้อยๆผมไม่รู้ว่าสำคัญสำหรับใครหรือเปล่านะครับแต่สำคัญสำหรับผมอะ ผมมีพลังทุกครั้งที่ผมขึ้นมาทำพอดแคสต์นะครับ ก็ อันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดอันนึงที่หนังสือคุณนิ้วกลมเขียนไว้นะครับ How to Live a Good Life เราจะมีชีวิตที่ดียังไงเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ทุกวันก็ลองดูครับสังเกตรอบตัวมันเป็นเรื่องเล็กๆธรรมดาธรรมดานี่แหละอาจจะช่วยเราได้ ยี่สิบสองครับ ทบทวนตัวเองว่าทำอะไรแล้วเรามีความสุข หลังจากนั้นก็ทำสิ่งนั้นให้มากขึ้น แล้วเราจะรู้สึกดีกับชีวิต อ่า บางทีความสุขมันไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องรอคอยนะ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องลุกขึ้นมาทำเอง ตอนนี้ลุกขึ้นมาทำมันไม่ได้อย่างเมื่อกี้นิยามเราคุยกันแล้วว่าความสุขไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นทำอะไรมีความสุขก็พยายามทำให้มันมากขึ้น อย่างผมเนี่ยผมชอบเขียนหนังสือ เขียนมีความสุข ผมก็พยายามเขียนมากขึ้น ผมชอบอ่านหนังสืออ่านแล้วมีความสุข ผมก็พยายามหาเวลาอ่านหนังสือมากขึ้น ผมทำพอดแคสต์ผมทำแล้วมีความสุข ผมก็ทำมันทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรแล้วมันรู้สึกดีอะทำไป ยกเว้นกรณีเดียวว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องผิดกฎหมายผมรู้สึกดีเวลาผมขโมยเงินเพื่อนอันนี้อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมผิดจริยธรรม ผมมีความสุขเพราะว่าผมชอบไปหลอกให้คนนั้นตีคนนี้อ่านี้มันนี้ไม่เอา เอาความสุขที่มันเป็นเป็นเรื่องดีๆอ่ะซึ่งมันมีเยอะแยะมากมายครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มันบ่อยขึ้นดีขึ้นนะครับ เยอะขึ้นเราก็จะมีความสุขกับชีวิตเองนะครับ ยี่สิบสามครับ ทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ดี สิ่งที่มีคนยินดีจ่ายเงินให้เราและเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับโลก ข้อนี้ผมจำได้มันเป็นวงกลมสี่วงที่มีหลายคนชอบแชร์กันนะครับว่า ถ้าครบสี่ด้านนี้ก็แปลว่าเรามีอิกิไกแต่ว่าพอตอนหลังก็มีการเฉลยกันออกมาว่าเฮ้ยคนวาดวงกลมสี่วงเนี่ยเป็นบล็อกเกอร์คนนึงแล้วจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่เป็นนิยามของอิกิไกเสมอไปนะครับอิกิไกมันเป็นลักษณะที่ว่าดีจังที่เราได้ทำสิ่งนี้ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะต้องต้องครบสี่เรื่องนี้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียในในเว็บไซต์อะไรต่างๆ ก็ชอบพูดถึงสี่เรื่องนี้ แต่ว่าเอาเอาเอาอิกิไกออกไปก่อน แต่สี่เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าคุณรัก แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็มีคนอยากจ่ายเงินให้กับเราเรื่องนี้ แล้วเป็นประโยชน์กับโลกด้วยทำเถอะนะ จริงๆไม่คงครบสี่ก็น่าทำแล้วล่ะ สิ่งที่รักก็น่าทำแล้ว สิ่งที่ดีก็น่าทำแล้ว ทำแล้วมีเงินเข้ามาก็น่าทำแล้ว หรือเป็นประโยชน์กับโลกก็น่าทำแล้ว แต่ถ้าเกิดมันกลายเป็นงานเดียวกันน่ะ ผมว่า ผมว่าดีมากอ่ะ <laughs> คือดีมาก ส่วนตัวผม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 เจอแล้วกับอาชีพอาจารย์มหาวิทยาลัย อันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมว่าเป็นสิ่งที่ผมรักนะ เป็นสิ่งที่น่าจะสิ่งที่ดีแน่นอน แล้วผมก็มีความสามารถในเรื่องนี้ ก็เป็นอาจารย์ก็มีเงินเดือน มีคนยินดีที่จะจ่ายเงินให้เรา แล้วก็ผมคิดว่าเป็นอาจารย์ก็เป็นประโยชน์กับโลกนะครับ ถ้าถ้าจะแปลความหมายเป็นอิกิไกก็คือผมเจออิกิไกนั่นเองนะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ การเอ่อเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาทั้งชีวิตทำแต่สิ่งที่รักเพื่อที่จะมีความสุข คือชีวิตนะมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันมีทั้งสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราไม่ชอบ แล้วถ้าเกิดใครจะแบบว่าไม่ได้หรอกฉันจะต้องหาสิ่งที่เราชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะหาไม่เจอเลยทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เวลาทั้งชีวิตทำในสิ่งที่รักครับ ความสุขเนี่ยบางทีมันอยู่กับการยอมรับมากกว่านะ ในมองอีกมุมนึงเนี่ยยอมรับสิ่งที่มันไม่ perfect ยอมรับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้ผมผมทำงานอยู่ยกตัวอย่างนะครับ เป็นผู้อำนวยการโครงการ เอ็ม บี เอ เนี่ย ซึ่งผมพูดมาตลอดในรายการนี้ว่า เอ่อ เรื่องของการเป็นผู้บริหารเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ การเป็นอาจารย์เนี่ยผมชอบที่สุดเนี่ยคือการทำวิจัยนะครับ แล้วก็ชอบใกล้ๆกันเลยเนี่ยก็คือการ สอนหนังสือ ถัดมาอีกนิดนึง แต่ก่อนก็ไม่ค่อยได้ทำนะ เดี๋ยวนี้ก็ทำแล้วก็รู้สึกดีขึ้นก็คือการเป็นที่ปรึกษา แต่ต้องบอกว่างานบริหารเป็นงานที่ผมผมไม่ชอบเลย ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสทำมาตลอดนะ แต่ก็ไม่ชอบเลย กลับมา เป็นเป็นผู้อำนวยการโครงการ เอ็ม บี เอ เนี่ยถามว่า สบายเลยไหม ต้องบอกแบบนี้ครับ มันมีมันมีปัญหาเข้ามาทุกวัน ปัญหาทางด้าน operation ปัญหานู่น ปัญหานี่ ปัญหานั่น แล้วยิ่งเราอยากที่จะทำให้โครงการดีขึ้น ซึ่งผมอยากนะ เราก็จะยิ่งทำอะไรที่มันยากขึ้น จริง คือบางทีก็ถามตัวเองว่าเหนื่อยไปทำไมวะเนี่ย เราแบบอยู่เฉยๆ สบายๆอยู่แล้ว แต่ว่าเอานะ เราก็อยากอยากลอง ถามว่า ถ้าถ้ามาตรฐานผมคือทุกอย่างจะต้องแบบ smooth ต้องเป็นสิ่งที่ผมรักหมด ผมคงคงคงเลิกทำ แต่ว่าจริงๆแล้ว มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นนะครับ เราอาจจะทำอะไรที่มีอุปสรรคบ้าง ไม่ได้เป็นไปดังใจบ้าง แต่ว่าชีวิตเราก็มีความสุขได้นะครับ อ่าครับมาดู ข้อถัดไปนะครับ ข้อนี้เป็น ข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า คำว่าสมบูรณ์แบบไม่ได้แปลว่าเราต้องมีทุกอย่าง เพียงแค่เราพึงพอใจกับทุกสิ่งที่มีอยู่ก็พอแล้ว สมบูรณ์แบบหลายคนบอกเฮ้ยสมบูรณ์แบบต้องมีครบ ซึ่งมันจะไม่มีความว่าสมบูรณ์แบบ ซึ่งเราก็คุยกันตลอดว่าชีวิตเราไม่สมบูรณ์แบบ เพราะเราตีความหมายคำว่าสมบูรณ์แบบว่าต้องมีทุกอย่างต้องได้ทุกเรื่อง ซึ่งชีวิตผมว่ายากมากนะ ที่เราจะได้ทุกอย่างทุกเรื่องอย่างที่เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนนิยามนิดนึงชีวิตเราสมบูรณ์แบบได้นะ เปลี่ยนนิยามว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามีอยู่เราพอใจแล้วอะชีวิตก็สมบูรณ์แบบแล้วนะ เพราะว่าเราพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้มีคฤหาสน์ใหญ่ใหญ่โต เรายังไม่ได้เงินแบบเป็นพันล้านหมื่นล้าน เท่าที่เรามีอยู่ตอนนี้เราเรา happy แล้วนี่ก็คือชีวิตสมบูรณ์แบบในอีกรูปแบบหนึ่งคือการเปลี่ยนนิยามคำว่าสมบูรณ์แบบนะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกอีกข้อหนึ่งนะซึ่งถ้าสังเกตหนังสือของคุณนิ้วกลมเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่อยู่อยู่บ่อยครั้งซึ่ง คุณนิ้วกลมไม่ได้คิดเองด้วยเอามาจากปรัชญาชีวิตของแต่ละประเทศ ซึ่งหลายๆอันมันพูดเรื่องใกล้เคียงกันนะธีมมันออกมาคล้ายๆกัน ข้อยี่สิบหกครับ มองเห็นคุณค่าของตัวเองให้เป็นครับเราไม่ต้องทำตัวตามมาตรฐานและการตัดสินของคนอื่น คุณค่าของเราอยู่ที่ตัวเราฮะ มันไม่มีหรอกครับว่าคุณค่าของคนจะต้องมีสิบข้อดังต่อไปนี้แล้วทุกคนต้องมีครบถึงจะมีคุณค่า รักตัวเองเยอะๆหน่อยฮะ รักตัวเองไม่ใช่หลงตัวเองนะครับ รักตัวเองคือการเห็นคุณค่าของตัวเองฮะ หลงตัวเองคือการคิดว่าฉันดีกว่าเธอ เธอมันห่วย เธอมันไม่ได้เรื่อง ฉันเก่งกว่าเธอทั้งเยอะ อันนี้ก็หลงตัวเอง รักตัวเองคือรักรักตัวเราเองอะ เราเราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใคร แล้วแล้วมาตรฐานที่คนอื่นเซตไว้ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องต้องเป็นแบบนั้น แต่ว่าโอเคไม่ไม่จำเป็นต้องไปดูถูกมาตรฐานเขานะ คือฉันไม่สนใจเลยไม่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 ต้องคือคือหมายถึงว่ามองมาตรฐานคนอื่นก็ได้ แต่ว่าอย่าเอามาเปรียบเทียบแล้วทำให้รู้สึกว่าเราเราแย่เราไม่ได้เรื่อง นะครับ อ่าข้อ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มองหาวิถีชีวิตที่เหมาะกับตัวเราครับ เสรีภาพที่ทำให้เราสามารถเลือกชีวิตที่เหมาะกับตัวเรา จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เรามีความสุข คือจริงๆ อันนี้ก็พูดยากนะว่ามันมันขึ้นอยู่กับเราเกิดอยู่ในประเทศไหนด้วยนะครับ แต่เขาก็มีการวิเคราะห์กันในหนังสือคุณนิ้วกลมครับว่าประเทศที่เปิดโอกาสให้มนุษย์ได้เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้มากเนี่ย ประเทศนั้นโดยรวมนะไม่ได้บอกทุกคนหรอกนะครับ โดยรวมก็จะเป็นประเทศที่ประชากรมีความสุขมากกว่าประเทศอื่น ประเทศไหนที่แบบบีบไม่มีสิทธิ์ให้เลือก อาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นเผด็จการหรอก แต่ว่าด้วยสภาพสังคมมันมีความเหลื่อมล้ำสูงเนี่ย มันแหมอยากทำนู่นทำนี่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเงินอะไรเงี้ย ก็จะเป็นประเทศที่ความสุขลดลง คราวนี้เออผมผมพูดถึงประเทศเนี่ยบางคนก็บอกโหอาจารย์อย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนประเทศหรือว่าต้องมาอยู่ประเทศนู้นที่นี้ มันอาจจะดูเป็น macro หรือว่าเป็นภาพกว้างไป ผมอยากชวนมองเรื่องเอาแค่งาน เอาแค่สภาพแวดล้อมที่เราพอจะ control ได้อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเราไปอยู่ในที่ที่เรามีอิสระ ในการเลือก ทำนู่นทำนี่มากหน่อย แน่นอนงานทุกที่มันไม่มีอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะแม้กระทั่งนะ ผมบอกให้แม้กระทั่งออกมาทำเองเป็นเจ้าของ เป็นนายตัวเองนี่แหละ อิสระก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ request ของลูกค้านะ คำ จะเรียกอะไรความต้องการของลูกค้าส่วนหนึ่ง เราคงไม่ได้แบบว่าฉันจะทำอะไรฉันก็ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากนะที่จะไปถึงจุดนั้น แต่ต้องบอกว่ากลับมานะครับ ลองเลือกงานที่เปิดอิสระให้เราได้เลือกทำในสิ่งที่เราอยากทำมากที่สุด แค่นี้ชีวิตเราก็ดีมากๆแล้วนะ ลองดูครับ ยี่สิบแปด ครับ การอยู่ในสังคมที่ดีเนี่ยมีผลต่อความสุขของเราครับ การแข่งขันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความสุขน้อยลง คุณไปอยู่ในสังคมของประเทศก่อนระดับประเทศเนี่ยที่แข่งกันมากมายเนี่ยคุณก็จะเหนื่อย จริงๆมีงานวิจัยเยอะแยะนะครับว่าความสุขเนี่ยมันเกิดจากการเปรียบเทียบ มีคนบอกว่าเงินเดือนเท่าไหร่ไม่สำคัญ สำคัญคือมากกว่าเพื่อนหรือเปล่า เออ แล้วเป็นงานวิจัยจริงๆนะครับ ออกมาแล้ว นั้นสังคมที่มันแข่งขันกันมากเกินไปเนี่ยไม่ไม่สนุกหรอก อ่ะพอประเทศมันใหญ่ไปก็กลับมาที่ทำงาน คุณไปที่ทำงานที่มันแบบแทงข้างหลังกันตลอด แข่งขันแย่งชิงเอาความดีความชอบตลอดเนี่ย ที่ทำงานนั้นไม่ค่อยมีความสุขหรอก มาอยู่ที่ทำงานที่ไอ้พวกนี้ลดลง บางคนบอกลดลงก็ไม่รวยสิ เอาตรงๆนะครับ ถ้าคุณจะรวยแล้วคุณจะทุกข์ทุกวันเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลองลองลองพิจารณาดูแล้วกัน ผมว่าแต่ละคนคงมี solution หรือว่าคำตอบให้กับตัวเองได้ แล้วไม่แข่งขันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ทำงานนะ ไม่แข่งขันไม่ได้แปลว่ารายได้เราจะน้อยเสมอไปนะ ผมเห็นหลายๆคน เขาก็ happy กับชีวิต เขาก็ไม่ต้องแข่งขันกับใคร รายได้เขาก็ไม่น้อยนะครับ มันไม่ได้เป็น condition นะครับว่าต้องแข่งถึงจะ ถึงจะมีรายได้สูง คือคือคนคิดแบบนี้ส่วนใหญ่จะคิดแบบ zero sum game คือถ้าฉันชนะต้องมีคนแพ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอต้องแพ้ฉันถึงต้องชนะ เอาเอาเอายกตัวอย่างเรื่องการเรียนก็ได้นะในคลาสผมเนี่ย ผมบอกนักศึกษาตั้งแต่คาบแรกเลยว่า มันไม่เกี่ยวเลยนะว่าเพื่อนคุณจะได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วคุณจะได้ A หรือ B ไม่เกี่ยว คือพูดง่ายๆผมไม่มีโควต้าในการตัดว่าถ้ามี A หนึ่งคนต้องมี F หนึ่งคน ผมผมไม่ชอบการตัดแบบนั้น ผมเชื่อว่าการวัดความสามารถของมนุษย์ ของผู้เรียนคนใดคนหนึ่ง เราต้องมองที่ผู้เรียนคนใดคนคนนั้น ไม่ใช่ว่าคนนี้จะได้ A หรือไม่ขึ้นอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานนะช่วยเหลือกันได้ครับ เพื่อนได้คะแนนสูง มีนสูงแล้วยังไงอะ ถ้าสมมุติว่าคุณทุกคนมีนสูงหมดก็ A หมดไง เอ้าก็ผมผมสามารถพูดได้ไงว่านักศึกษาผมที่ที่เรียนกับผมทั้งหมด ห้าสิบ คนเนี่ยเก่งหมดเลยอ่ะก็ก็ก็สามารถทำได้แต่ว่าโดยธรรมชาติมันมันมันยากแหละ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่อยากเรียนไม่ตั้งใจมันก็มีอยู่บ้าง แต่ว่า มันไม่เกี่ยวครับว่า ถ้า A ครบ ห้า คนแล้วต้องไม่ได้ A อันนี้อันนี้ส่วนตัวผมนะ เพราะฉะนั้นการเรียนแบบนี้ผมคิดว่ามีความสุขมากขึ้น ผมบอกอยู่เสมอว่า สอง อย่างที่ผมอยากให้คุณได้คือความรู้ความสุข ดังนั้นคุณความรู้แล้วคุณทุกข์ตลอดผมถือว่าผมทำงานล้มเหลว คุณมีความสุขแต่คุณไม่ได้ความรู้เลย ผมก็ทำงานล้มเหลว ผมจะทำงานได้ดีต่อเมื่อคุณมีทั้งความรู้และความสุข ซึ่งที่ผ่านมาในอดีตผมก็คิดว่าผมทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ผมก็เหมือนกันนะ ผมสอนคุณและทำให้คุณมีความรู้ได้ ผมก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ โอเคมาข้อ ยี่สิบเก้า นะครับ ยิ่งไปคิดถึงความหมายของชีวิตมากเกินไป ยิ่งทำให้เราไม่มีความสุข เฮ้ย ตรงข้ามไหม เราเราเคยอ่านหนังสือที่ประเภทที่ว่าต้องค้นหาว่าเกิดมาเพื่ออะไรแล้วเสร็จแล้วเราจะมีความสุข แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าคุณค้นหาเกินไปคุณซีเรียสกับเรื่องนี้เกินไปคุณเครียดตลอดวัน ทำไปเพื่ออะไร คุณลองคิดภาพดิ คุณคุณคิดมันทุกห้านาทีอะ เรากำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไรแล้วโอ้โหเครียดตายเลย บางอย่างปล่อยๆมันเถอะทำๆไปเถอะเอาจริงๆมันต้องคิดอะไรเยอะหรอก เอาแน่นอนมันต้องคิดบ้าง จังหวะชีวิตมันก็ต้องมีหยุดคิดหยุดหยุดตรันเขาเรียกตกผลึกกับชีวิตเราบ้างใช่ แต่ไม่ใช่ทุกห้านาที เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดเยอะนะบางบางเรื่องก็ต้องปล่อยวางเอาเหอะทำทำไปนะครับ ข้อ สามสิบ ครับ ความสุขคือความเข้าใจว่าบางความฝันก็ไม่ใช่ความจริง เออ พูดง่ายๆนะอยู่กับความจริงครับ บางทีเราต้องปล่อยวาง บางทีมันความฝันแหละ ผมเคยฝันนะ แล้วก็เคยเล่าให้ฟังนะ ใครเพิ่งเข้าเข้ามาฟัง Nopadol's Story อาจจะไม่เคยรู้ อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ สมัยอยู่มัธยมต้น จริงๆตั้งแต่ประถมปลายแหละ ตอนนั้นเนี่ยไม่ไม่มีถ่ายทอดให้คนคนดูเห็นโอ้โหแบบพรีเมียร์ลีกทุก week แบบนี้ไม่มีนะ ตอนนั้นนี่คืออ่านกว่าจะรู้นะเขาเตะบอลเตะวันเสาร์กว่าจะรู้วันจันทร์ ไปซื้อหนังสือนิตยสาร Star Soccer มาอ่าน แล้วจินตนาการมันเกิดทันทีว่าโอ้โหมันต้องเตะกันมันอย่างงู้นอย่างนี้มันยิงกันนาทีสุดท้ายโอ้โห แต่ไม่เคยได้เห็นนะ ปีนึงเนี่ยมีถ่ายทอดอยู่นัดเดียวครับ นัดชิง เอฟ เอ ครับ เป็นนัดใหญ่ของปีเลย ผมฝันว่าโอ้โหผมอยากจะไปเตะที่เวมบลีย์เวมบลีย์คือสนามกีฬากลางของประเทศอังกฤษ แต่ก็รู้ฮะสุดท้ายอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นความจริงครับ แต่มันก็เป็นความเข้าใจเรานะ แล้วตรงจริงก็แอบขอบคุณด้วยที่ไม่เป็นนักฟุตบอลนะเพราะว่า behind the scene นักฟุตบอลไม่ง่ายนะครับ ต้องตื่นมาวิ่งทุกวันต้องควบคุมอาหารต้องเหนื่อยต้องเจ็บอะไรโอ้โหไม่ง่ายนะ ตอนนี้ให้ไปเป็นยังคิดว่าไม่เป็นด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อก็ก็ต้องเข้าใจฮะบางความฝันก็ไม่ใช่ความจริงครับ สามสิบเอ็ด นะครับ เสียงข้างนอกไม่มีถูกหรือผิดครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราฟังเสียงข้างนอกมากเกินไป เราจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจของเราเอง ก็ จะมีคนแนะนำเราเรื่อยๆฮะทำไมไม่ทำอันนั้นทำไมไม่ทำอันนี้ ตอนนี้สาขานี้ดีนะเรียนเถอะ เฮ้ยทำงานอันนี้ดีกว่าเว้ย อันนี้เจ๋ง อันนี้คูลอันนี้เท่ ถ้าฟังได้ฮะ ไม่ได้ห้ามฟังนะ ฟังเถอะ แต่ฟังมากไปเราก็จะไม่เข้าใจเลยว่าตัวเองชอบอะไร ผมก็เคยมี moment นี้ moment ที่แบบ เออ ใครอยากได้อะไรผมผมอยากทำให้แต่ว่า เอาเอางี้ผมผมเล่ากับครอบครัวผมแล้วกันนะ มันเคยมีอยู่จุดหนึ่งที่แบบ นึกไม่ออกเลยว่าตัวเองอยากได้อะไรอะ่ะคือคือนึกถึงว่าอยากให้ลูกได้อะไร อยากให้คนนู้นได้อะไร คนนี้ได้อะไร แล้วลูกถามมั้งว่าแล้วพ่ออยากได้อะไร ไม่อยากอะ่ะ ผมไม่ได้ดิพ่อต้องอยากได้มั้งดิเออจริงว่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเราอาจจะต้องกลับมาฟังเสียงหัวใจของเราบ้างบางครั้งนะว่าเราอยากได้อะไรนะครับ ข้อ สามสิบสอง นะครับ อยู่เฉยๆบ้างทำอะไรโดยไม่มีเป้าหมายบ้างก็ไม่ผิดอะไรฮะ บางทีจะทำให้เราเข้าใจในตัวเองมากขึ้นด้วย ผมว่าเป็นคนชอบเป้าหมายนะ ถ้าใครฟังผมเนี่ยผมมี โอ เค อาร์ นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด แต่ตอนนี้เนี่ยนะต้องต้องเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้จะครบ โอ เค อาร์ รอบ สาม ปีด้วย ผมกำลังคิดว่าผมจะลดลง ผมยังทำ โอ เค อาร์ อยู่แน่นอน แต่จะลดบางเรื่องลง เพราะว่าพอทำไปทำมาบางเรื่องผมรู้สึกว่ามันมันมันเป็น routine ละ มันไม่ใช่เป้าหมายที่เรา เราเราต้องโฟกัส เพราะหลักการ โอ เค อาร์ มันคือโฟกัสสิ่งที่มันเป็น priority แต่ทำไปทำมาบางอย่างมันเป็น routine ซึ่งผมกำลังคิดว่าเออ บางอันอาจจะอาจจะยังคงทำอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ใน โอ เค อาร์ ของผมนะครับ อ่ามาดู ข้อ สามสิบสาม ครับ ให้ความสำคัญกับเรามากกว่าตัวเอง คือเขาบอกให้ให้ we ไม่ใช่ me we ก็แปลว่าเรา me แปลว่าตัวเราเอง บางทีความสุขไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราได้อย่างเดียวนะ แต่ว่าเราเอ้ยโทษที ความสุขไม่ใช่ตัวเองได้อย่างเดียว แต่ว่าพวกเราได้พร้อมๆกันนะ เอาผมผมยกตัวอย่างอันนี้ผมนึกนึกถึงกีฬาฟุตบอล เคยมีคนสัมภาษณ์บอกคุณดีใจไหม ที่วันนี้คุณยิงประตูได้ สาม ประตูเลยเขาเรียกแฮตทริก คนตอบนะเขาบอกว่า เขาดีใจที่ทีมชนะมากกว่าที่เขาจะยิงได้สามประตู แปลว่าพูดง่ายๆว่าเขาไม่ยิงเลยก็ได้ขอให้ทีมชนะ แต่ถ้ายิงสามประตูแล้วทีมแพ้เขาไม่เอา อันนี้คือ we มากกว่า me แต่เราจะสังเกตนักกีฬาบางคน มีมากกว่า we ผมเคยเห็นนักกีฬาบางคนนะ ทีมชนะแต่หงุดหงิดตัวเองหงุดหงิด เพราะอะไร เพราะตัวเองยิงประตูไม่ได้ อย่างเงี้ยแปลว่าเขาโฟกัสตัวเขาเยอะ เขาไม่สนหรอกว่าทีมจะชนะหรือแพ้ เขาต้องยิงให้ได้ อันนี้ก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ความสุขมันก็จะจะยากขึ้นนะ สามสิบสี่ ครับ มีความสุขร่วมกันย่อมดีกว่าการมีความสุขอย่างโดดเดี่ยว ผมผมว่าอันนี้เป็นสัจธรรมนะครับ คือคือทุกคนเนี่ยเวลาไปถึงจุดสูงสุดจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องการคน ที่เรารักอยู่ข้างๆเรา เชื่อไหม มันมันจะเติมเต็มมากเลยครับ เวลาเราได้ฉลองความสุขนั้นกับ คนอื่นๆ พอพูดถึงฟุตบอลอีกทีนะ ถ้าใครชอบฟุตบอลแล้วไปเคยไปดูฟุตบอลที่สนามจะเข้าใจเลยว่า แม้กระทั่งคนที่เราไม่รู้จักกันเนี่ยยังกอดกันเลย เพราะดีใจร่วมกันในทีมที่เราเชียร์ยิงประตูได้ อารมณ์แบบนั้นเลยฮะ ความสุขเดียวมีมีความสุขไหมก็คงมีแหละ แต่มันคงน้อยกว่าเยอะ พลัง energy มันน้อยกว่าเยอะ เพราะนั้นเนี่ยอย่าไปอิจฉากันเลยครับ ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขอยู่ด้วยกันเนี่ยกับคนที่เรารักคนที่ดีด้วยกันเนี่ย ผมว่าเป็นเป็นชีวิตที่แบบ ง่าย วันก่อนยังเคยคุยเรื่องนี้เลยว่า ถ้าเรามีความสุขกับความสุขความสำเร็จของคนอื่นได้นะ เรามีความสุขได้ทุกวันเลยนะครับ สามสิบห้า ครับ คนเราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเราได้ลงมือทำครับ จริงๆหลายครั้งนะครับ สิ่งที่เรากลัวคือคือเรื่องที่เราไปจินตนาการขึ้นมาเองทำแล้วจะยากไหมทำแล้วจะดีไหม ลองทำฮะ ทำแล้วมันอาจจะยากก็ได้นะ แต่ว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นจากการที่เรา take action สามสิบหก นะครับ ทุกคนไม่จำเป็นต้องวิ่งจนจบมาราธอน แต่ควรมีความสุขกับระยะวิ่งของตัวเอง สิ่งที่สำคัญกว่าการถามว่าวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ คือวิ่งไปทำไม ข้อนี้นี่ตอบโจทย์ชีวิตผมพอสมควรเลย เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ มันเหมือน คือคือผมไม่ได้ว่าคนวิ่งนะ ต้องต้องออกตัวก่อนนะ ที่วิ่งแล้วเขาได้มาราธอนกันนี่ผมชื่นชมนะ โอเคไม่มีปัญหาใดๆนะ เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์นพดลมามาว่าคนวิ่งไม่ใช่นะ แต่ว่ามันมีอยู่ช่วงนึงมันเหมือนเป็น ค่านิยมเล็กๆ ว่าถ้าคุณเป็นคนที่แบบ productive คุณเป็นคนที่แบบ ตั้งใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คุณต้องพิสูจน์ตัวเองจากการวิ่งมาราธอนให้จบอ่ะ เออ มันมันมันมีเซนส์แบบนั้นออกมาถึงแม้ว่าไม่มีใครไปพูดแบบนั้นตรงๆนะ แต่ว่าอ่านหนังสือผมก็เจอว่า เฮ้ย คุณต้องลองวิ่งมาราธอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมเนี่ย ผมผมไม่เคยวิ่งจบมาราธอนเลย ยาวที่สุดที่วิ่งคือฮาฟมาราธอนยี่สิบเอ็ดโล นั้นยาวสุดละที่วิ่ง แล้วก็มีเคยมีความพยายามอยู่ช่วงหนึ่งที่จะแบบเพื่อนเพื่อนก็หวังดีนะเพื่อนเพื่อนผมก็ดีนะครับ เพื่อนผมก็จะมาแบบแนะนำวิธีการวิ่งเป็นเป็นคนที่แบบวิ่งจบมาราธอนเร็วมาก ต่ำกว่า สี่ ชั่วโมงอ่ะสามชั่วโมงนิดๆด้วย เพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยก็จะมาแนะนำเต็มไปหมด ซึ่งซึ่งซึ่ง appreciate นะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนเลยนะ แนะนำแล้วก็เคยมีความคิดว่าอยากวิ่ง ลองดูไหม เห็นเขาวิ่งกันก็จะวิ่งบ้างอะไรเงี้ย แต่แต่เรียนตรงๆ อันนี้เรียนตรงๆ ด้วยความสัตย์จริงว่าไม่อินไม่อิน แล้วจุดหนึ่งผมก็ตอบตัวเองได้ว่า เฮ้ย ผมไม่จำเป็นป่ะ คือคือมันถ้าจะวิ่งมันก็คงต้องต้องอยากวิ่งอะ ถ้าไม่อยากแล้วเราจะวิ่งไปเพื่อพิสูจน์อะไร คือคือก็เลยยังไม่ได้ทำนะ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ไม่เคยจบมาราธอนนะ ผมผมอ่านหนังสือคุณนิ้วกลมก็บอกเออก็ใช่นะผมเป็นเป็นแบบเนี้ย คือเราไม่จำเป็นต้องจบอะแต่เราควรมีความสุขกับระยะวิ่งของตัวเอง ไม่ได้แปลว่าต้องวิ่งนะครับ ผมอาจจะมีความสุขกับการวิ่งห้าโลกับของผมก็ได้ หรือไม่ถ้าถ้าเปรียบเทียบคืออันนี้ไม่ได้แปลว่าต้องวิ่ง แต่ว่าผมอาจจะมีความสุขการตีแบดก็ได้ ผมมีความสุขในการตีปิงปองก็ได้ คือคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นวิ่งอย่างเดียวอะ เพราะฉะนั้นอย่าไปถามว่าวิ่งได้เท่าไหร่ฮะวิ่งไปทำไมก่อนดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครชอบวิ่งวิ่งเลยนะครับ ใครอยากได้มาราธอนลุยเลยครับ เอาให้ได้ฮะ สามสิบเจ็ดครับ บางครั้งชีวิตก็โยนสิ่งที่เราไม่ต้องการมาให้ครับ เราต้องอยู่กับมันให้ได้ แน่นอนฮะ ไม่ไม่มีไม่มีชีวิตไหนที่มันแบบ โอ้มันมีเพลงนะ อะไรนะ อันนั้นอันนั้นเรื่องความรักใช่ไหมที่บอกไม่มีรักไหนที่ดีทุกวัน ยิ่งนานยิ่งผ่านเรื่องราวมากมาย อ่านี่นี่บางบางคนบางอาจจะยุให้ร้องเพลงไม่ไม่ไม่สำเร็จนะครับ ไม่ได้ร้องนะครับ แต่ว่าชอบเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่ที่มีจำชื่อไม่ได้นะครับ ประทับใจครับ ผมว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งทั้งบวกและลบ แต่สุดท้ายต้องอยู่กับมันนะครับ เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ ผมผมรู้ครับเราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งทุกเรื่องนะ บางอย่างมันมันมาแล้วมันหนักมาก ที่บอกว่า เราสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับแล้วมันหนักร้องไห้เลยครับ ทรุดลงไปเลยครับ แต่ว่าอย่าอยู่กับตรงนั้นนานนะครับ ค่อยๆประคองตัวเองขึ้นมา ถ้ามีใครอยู่ด้วยขอความช่วยเหลือเขาให้เขาช่วยดึงเราขึ้นมาก็ได้ นะครับ ถ้าถ้าใครยังอยู่ในเฟสนั้นอยู่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ผ่านมันไปได้ สามสิบแปด นะครับ เราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล แต่เราไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่ โอ้โหแบบคมแล้วลึกมากเรื่องนี้ คือคือหลายคนเนี่ย มองตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลฮะทุกคนจะต้องเอาใจทำไมคนนั้นไม่ทำให้เราทำไมคนนี้ต้องไม่ทำให้เรา แต่ว่าพอลึกๆ ลองดูอีกทีเราคือส่วนหนึ่งของจักรวาลไม่ใช่ศูนย์กลางนะครับ เขาไม่ทำให้ มันก็ปกติดีแล้วนะเราเราเราเป็นใครอะครับทำไมทุกคนต้องเคารพทุกคนต้องทำให้ใจเย็นครับ อย่าทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาล สามสิบเก้า นะครับ ข้อสุดท้ายครับ บางทีการมีน้อยลงทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ผมว่าข้อนี้ถ้ายังเด็กๆอยู่ยังมองไม่ออก ส่วนใหญ่ผมก็เป็นตอนเด็กๆเราอยากจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ เรารู้สึกว่ายิ่งเยอะยิ่งยิ่งมีความสุข แต่พออายุผ่านมาสักระยะหนึ่งตอนนี้ผมเลขห้าขึ้นแล้วเนี่ย ผมเริ่มรู้สึกว่ามีน้อยเนี่ยยิ่งสุขนะ อะไรที่มัน simple ง่ายๆเนี่ยเจ๋งสุดละ อะไรที่มันเริ่มซับซ้อนอย่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความความน้อยไม่ได้น้อยแค่ สินทรัพย์หรือว่าสิ่งของนะบางคนบอกมีเงินน้อยไม่มีความสุขกก็จริง แต่ว่า เราไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้บอกต้องมีเงินเป็นพันล้านถึงจะมีความสุขซะที่ไหนก็กลับมานะครับ น้อยในเรื่องของความรู้สึกด้วย ถ้าเราเยอะนะทำไมคนนั้นไม่ทำคนนี้ทำไมพูดจาแบบนี้ ถ้าเยอะทุกเรื่องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ทุกหมดนะเจอหน้าเจอตาคนนั้นก็ทำไมเขาเขาหน้าตาไม่รับแขกเลยทำไมมันมันจะเหนื่อย แต่ถ้าเราน้อยเนี่ย เราจะยิ้มได้ทุกคน แม้กระทั่งคนหน้าบึ้งเราก็ยิ้มให้เขาได้ ก็ลองดูครับผมผมไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ผมอ่านแล้วผมจดมาได้ถึง สามสิบเก้า ข้อนะครับ เป็นหนังสือที่คุณนิ้วกลมเพิ่งออกมา ชื่อว่า How to Live a Good Life นะครับ ก็มีมีขายตามร้านหนังสือหรือสำนักพิมพ์คูปหรือ Round Finger ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับคุณนิ้วกลม search หาไม่ยากหรอกนะครับเจออยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.